สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่เรื่องสยอง 12 ค่ำวันนี้ผมมีเรื่องสยองมีชื่อเรื่องว่าเส้นผม เรื่องราวความสยองจากเพจคลังสยองนั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 15 ปีที่ผ่านมา เป็นช่วงนักศึกษาดูงานก่อนจะจบของนักศึกษาปี 4 เทอม 2 เกิดขึ้นกับแฟนสาวของผู้เล่าชื่อว่าน้องนัท นัทและเพื่อนๆต้องเดินทางไปดูงานที่เชียงใหม่กรุงเทพและต่อที่ชลบุรีอีกคืนหนึ่ง เรื่องเกิดที่กรุงเทพในคืนแรกนั่นเอง วันนั้นคณะจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพ 5 โมงเย็นก็แยกย้ายกันเข้าพักโรงแรม เป็นโรงแรมเก่า ชั้นล่างเป็นเหมือนม่านรูด ชั้นบนเป็นเหมือนห้องพักทั่วไป มีศาลด้านหน้า นัดกับเพื่อนอีก 4-5 คนก็ไปไหว้ศาล จากนั้นก็แยกย้ายเข้าห้องตัวเองตามปกตินั่นเอง คนแรกที่เจอดีก็คือเพื่อนที่ชื่อน้ำ ซึ่งพักอยู่กับอุ้ย สิ่งแรกที่ปรากฏให้เห็นในห้องน้ำเป็นเศษผมในชักโครก นัดก็วิ่งมาดูแล้วก็รีบกดชักโครกทิ้งทันที แล้วบอกว่าก็แค่เศษผมเฉยๆ คนที่มาอยู่ก่อนหน้านี้คงจะขวาดไว้แล้วก็ลืมกดนั่นเอง แต่จริงๆแล้วตอนแรกนัดเห็นมันเป็นผสมเหมือนลิ่มเลือดด้วย แต่เพราะไม่อยากให้เพื่อนกลัวเลยบอกไปแบบนั้น แต่น้ำกับอุ้ยก็ตัดสินใจย้ายห้องไปนอนห้องนัด นัดเลยชวนเพื่อนหลายๆคนมานอนเล่นด้วยกัน จนเที่ยงคืนเพื่อนกันพาแยกย้ายกลับห้องใครห้องมัน เหลือแต่เพียงน้ำกับอุ้ย ก้อยและนัดทั้ง4คนมานอนเบียดกันบนเตียงเดียวกัน โดยที่นัดเองนั้นได้นอนชิดผนังในใต้แอร์ พอเคลิ้มๆกำลังจะหลับ นัดก็ได้ยินเสียงบางอย่างชนกับแก้ว คล้ายกับชงเหล้า ฟังดีๆก็ใช่เลย มันเป็นเหมือนคนชงเหล้า แต่ตอนนี้มันดังอยู่ในห้อง นัดพยายามข่มตานอน ในใจคิดว่าโดนแล้วแน่ๆ สักพักได้ยินเสียงเพื่อนพูดเบาๆว่า พวกแกได้ยินแบบฉันไหม เพื่อนอีกคนก็ตอบไปว่า ได้ยิน ตอนนั้นนัดก็แกล้งหลับอยู่ และรู้ว่าในใจไม่ได้เจออยู่คนเดียว พอเสียงเพื่อนคุยกันจบลง เพื่อนที่นอนข้างๆนัดก็ปลุกให้เปิดไฟหน่อย เพราะเพื่อนๆกลัว นัดก็เลยฝืนใจลุกขึ้นไปเปิดไฟให้ พอล้มตัวลงนอนสักพักเดียว ก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิม เสียงชงเหล้าดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จู่ๆน้ำก็สะดุ้งตัวลุกขึ้นมาปลุกเพื่อนทุกคน เล่าให้ฟังว่าขณะที่เธอนอนหลับอยู่ เธอฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนอน สีแดงกำลังชงเหล้าอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วพูดกับน้ำว่า กินเหล้าไม่เห็นชวนกันบ้างเลย น้ำเลยปลุกเพื่อน แล้วจึงพอกำลังเล่าอยู่ เสียงชงเหล้าก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง น้ำก็ถามเพื่อนว่า ได้ยินใช่ไหม พอพูดจบนัทก็หยิบผ้าห่มวิ่งออกจากห้องเลยทีเดียวทุกคนก็เลยวิ่งตามแล้วก็วิ่งขอไปนอนห้องกับเพื่อนห้องอื่นด้วยอีก2คนรวมห้องเดียวกันเป็น6คนเลยทีเดียว โดยจะมีคนนอนบนเตียงแค่4คนอีก2คนนอนบนพื้นนัทก็ลงมานอนที่พื้นหน้าทีวี เจ้าของห้องที่ชื่อเอก็นอนพื้นติดกับเตียงจะมีช่องว่างใต้เตียงอยู่ทุกคนก็จัดที่นอนกันเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เอที่ยังคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ นัทก็ทำท่าทีเหมือนจะหลับแต่หูยังได้ยินเสียงเอคุยกันสักพักเอก็ถามแฟนว่าอยู่กับใครทำไมมีเสียงผู้หญิงด้วยแฟนเอก็บอกว่าอยู่คนเดียวไม่เห็นได้ยินเสียงใครเลยเอก็ยืนยันว่ายังได้ยินเสียงอยู่แถมเสียงนั้นก็ดังขึ้นด้วยแล้วเอก็บอกให้แฟนหยุดพูดก่อน เสียงมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆดังมาจากแถวนี้แหละ พอเอพูดจบก็กรีดร้องลั่นห้องทันทีแล้วก็มีอาการชักตัวเกร็งเพื่อนๆพากันตกใจตื่นแล้วหนึ่งในนั้นก็ไปเรียกอาจารย์มา เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงเอก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นกลับมามีสติอีกครั้งเธอเล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนที่คุยโทรศัพท์อยู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงจากปลายสายแต่พอให้แฟนหยุดพูดเท่านั้นแหละฟังเสียงดูดีๆเสียงนั้นมันดังออกมาจากใต้เตียงพอเอ๋มองไปใต้เตียงก็เห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งก็ค่อยคลานเข้ามาแล้วเอื้อมมือมาหาเอ๋เห็นแบบนั้นเอ๋ก็ตกใจร้องแล้วก็หมดสติไปทุกคนได้ยินเช่นนั้นก็พาย้ายมานอนที่ห้องอาจารย์ทันที ตอนเช้านัทก็เอากุญแจไปคืนที่เคาน์เตอร์เลยถือโอกาสเล่าเรื่องเมื่อคืนให้พนักงานฟังพนักงานก็แอบทักบอกนัทว่าห้องที่เจอเศษผมนั้นเคยมีเหตุฆ่ากันตายหญิงบริการถูกฆ่าหมกไว้ที่ใต้เตียงกว่าโรงแรมจะรู้ก็ผ่านไปหลายวันแล้วปกติห้องนั้นไม่ค่อยมีใครเข้ามาเปิดพักแต่พอดีทางคณะของนัทต้องการห้องเยอะเลยจำเป็นต้องเปิดใช้เพราะห้องไม่เพียงพอส่วนอีก2ห้องนั้นก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น คืนที่2ทั้งสาขาพากันยกโขยงมากันหมดเลยเหลือแต่ก้อยที่ไม่สบายต้องนอนพักนัทจึงอาสาเฝ้าไข้ให้สรุปทั้งสาขาเหลือแต่นัทกับก้อย2คนที่อยู่ที่โรงแรมโดยห้องสูตรที่พักนั้นมีเตียงใหญ่2เตียงเตียงเล็กอีก1เตียงนัทเลือกนอนเตียงเล็กเพื่อให้เพื่อนที่ไม่สบายนอนเตียงใหญ่กว่าด้วยความกลัวจึงเปิดไฟนอนแต่พอใกล้จะหลับก้อยเรียกนัทให้อยู่เป็นเพื่อนก่อนนัทก็ตอบไปว่าไม่ต้องห่วงยังไม่หลับหรอก สักพักนัทก็เรียกเพื่อนปรากฏว่าก้อยหลับไปแล้ว นัทก็เลยมานอนบ้างพอนัทกำลังจะหลับอารมณ์เหมือนกึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่น อยู่ๆก็ได้กลิ่นแป้งแรงมากพร้อมกลิ่นลิปสติกนัทจึงบอกออกไปว่าขอนอนเถอะนะเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย พอพูดจบกลิ่นแป้งหอมนั้นกลับกลายเป็นกลิ่นซากเน่าๆลอยมาจากหัวเตียงนัทก็พยายามกั้นใจนอนจนหลับไป ตอนเช้าก้อยเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงนั่งอยู่ที่หัวเตียงมองนัดอยู่และกำลังคุยกับนัดด้วยบอกว่าขอให้ทำบุญให้หน่อยเขาติดต่อนัดได้คนเดียวนัดเลยรู้ตัวว่าเมื่อได้กลิ่นเมื่อคืนนั้นน่าจะมาจากตัวเธอผู้ที่มาขอส่วนบุญนั่นเอง หลังจากนั้นคณะดูงานต้องไปดูงานต่อที่จังหวัดชลบุรีตามกำหนดการซึ่งนัดว่าจะไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้นแต่กลับมาถึงเชียงใหม่แล้วพอทั้งคณะได้มาถึงชลบุรีก็พากันเก็บข้าวของเข้าบ้านพักอยู่ๆอุ้ยก็ร้องขึ้นมาว่ามีอะไรแข็งๆไม่รู้อยู่ในกระเป๋า นัดก็เลยบอกว่าเป็นหวีหรือเปล่าอุ้ยบอกว่าไม่น่าจะใช่จึงเปิดกระเป๋าดูกัน แต่สิ่งที่เจอคือกุญแจห้องเป็นห้องที่เอเจอผู้หญิงคลานอยู่ใต้เตียงนั่นเองแต่นัดยืนยันว่าได้เอากุญแจไปคืนให้กับเคาน์เตอร์แล้วอาจารย์จึงอาสาจะจัดการกุญแจนั้นให้โดยติดต่อจะคืนให้กับทางโรงแรมหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งเสร็จการศึกษาดูงานนั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดมันควรจะจบลงแค่นี้แต่ไม่ใช่ หลังจากนั้นประมาณ2 อาทิตย์อุ้ยเล่าว่าตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพเวลานอนจะปิดไฟนอนจะเห็นผู้หญิงชุดสีแดงกระโปรงสั้นมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าตลอดแต่อุ้ยมองไม่เห็นใบหน้าของเธอเพราะผมของเธอได้บังหน้าไว้เธอผู้นั้นมายืนอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าพอเปิดไฟก็หายไปอุ้ยเลยต้องนอนเปิดไฟทุกคืนเป็นแบบนี้มา 2-3 อาทิตย์แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนๆไปนั่งเล่นที่หออุ้ยมีการซื้อผลไม้มากินกันพอปอกมะม่วงเสร็จก็วางมีดไว้ตรงหัวเตียงโดยหันปลายมีดไปทางตู้เสื้อผ้าพอเพื่อนๆกลับไปหมดตกดึกคืนนั้นหลังจากกลับไปได้สักพักอุ้ยเล่าว่าผู้หญิงที่มายืนอยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าแต่คืนนี้ไม่ได้ยืนเฉยๆร่างนั้นก็โดดมาค่อมตัวอุ้มไว้พร้อมกับบีบคอและพูดว่า มึงลบหลู่กูมึงอยากตายมากใช่ไหม อุ้ยก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนจนหลุดออกมาได้และคืนนั้นอุ้ยก็ไม่หลับอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้นอุ้ยไปเล่าให้เจ้าของหอฟังเจ้าของหอเล่าว่าพาไปหาอาจารย์ที่เคารพนับถือพระท่านบอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่พอใจที่พวกเราเอาปลายด้านแหลมของมีดหันไปหาเขาเพราะเขากำลังนั่งอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าเลยมาปรากฏตัวขู่อาฆาตจะเอาชีวิตอุ้ยแต่โชคดีที่อุ้ยไม่ถึงฆาตเลยรอดมาได้ อุ้ยถามว่าผู้หญิงคนนั้นเขามาได้ยังไงพระครูบอกอุ้ยว่าเพราะเรานั้นเอาของของเขาติดตัวกลับมาด้วยเขาก็เลยมาตามมาได้อุ้ยบอกว่าไม่มีอะไรติดมาแน่นอนเพราะครูเลยบอกว่าให้กลับไปหาดูดีๆ พออุ้ยกลับมาถึงห้องก็ทำการรื้อกระเป๋าจนเกือบทั้งห้องจนกระทั่งไปค้นเป้ใบหนึ่งที่ใส่เสื้อผ้าที่เขาพักที่กรุงเทพและแล้วเขาก็พบกับผมจุกหนึ่งที่อยู่ก้นกระเป๋าทีแรกคิดว่าเป็นผมของตัวเองหรือไม่ก็เป็นของเพื่อนๆแต่พอคิดดูดีๆแล้วไม่มีใครผมยาวขนาดนี้จึงสรุปได้ว่าเขาตามมาได้เพราะเส้นผมที่ติดมานั่นเองแล้วอุ้ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเส้นผมกระจุกนี้มาอยู่ในกระเป๋าเธอได้ยังไง พระครูบอกว่าให้นำผมไปเผาเขาจะได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่แล้วหลังจากเผาทำลายเส้นผมแล้วอุ้ยก็ไม่พบเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวความสยองที่มีชื่อว่าเส้นผมประสบการณ์ขนหัวลุกจากเพจคลังสยองนั่นเองครับหากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ